ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพบกับผมนะครับก๊อฟณัฐชัยนะครับจากทีม ChiChang สวิตนะครับสำหรับ EP นี้เราจะมาแนะนำวิธีการ Recovery ของ Acer นะครับส่วนวิธีการ Recovery เนี่ยจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ โอเคครับผมสำหรับการ Recovery ของ Acer นะครับ ก็จะมีขั้นตอนง่ายๆนะครับเพียงแค่ปิดเครื่องนะครับแล้วก็กด Alternate ค้างไว้ F10 รัวๆนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าของการ Reset Windows ขึ้นมานะครับ เรามาเกริ่นกันว่าการ Reset Windows เนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างนะครับก็คือใช้ไปปุ๊บเนี่ยสักพักเกิดอาการจอฟ้า Blue Screen หรือว่าอัปเดตไม่สำเร็จ หรือ Windows ขัดข้องนะครับแล้วก็สามารถ Recovery ได้นะครับโดยการตั้งค่าโรงงานนะครับ วิธีการทำก็อย่างแรกเลยคือ ต้องปิดเครื่องนะครับหรือว่าไม่ปิดก็ได้นะครับตอนนี้ผมยกตัวอย่างเป็น Restart ก็ได้ครับมันก็เหมือนการปิดเครื่องเหมือนกันเนาะ แล้วก็ Alternate ค้างไว้นะครับ F10 รัวๆนะครับตอน Start Windows นะครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะครับ ที่สำคัญเลยนะครับเวลา Reset ค่า Windows นะครับอย่าลืมนะครับนี่เลยฮะเสียบสายชาร์จก่อนนะครับ แล้วก็เลือกตรง Troubleshoot นะครับ Reset this PC ครับ แล้วก็ remove everything ทีนี้เราจะเลือกเป็นแบบ just remove นะครับก็คือลบอย่างไวนะครับ กด reset ครับ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาประมาณ 30-40 นาทีนะครับ
Hi there, I'm Cortana, and I'm here to help. A little sign in here, a touch of Wi-Fi there, and we'll have your PC ready for all you plan to do. Use your voice or the keyboard along the way, and if you'd like me to stay quiet, just select the little microphone icon towards the bottom of your screen.
โอเคครับผมหลังจาก Restart เครื่องเสร็จ
If you need an assistive screen reader,
แล้วนะครับ
press the Windows, Control, and Enter keys at the same time to turn on narrator.
ขั้นตอนเมื่อกี้นะครับก็จะ ขึ้นมาหน้าตาอย่าง นี้นะครับ ก็ คือ การ Recovery เนี่ยได้ทำการเสร็จ
Okay, enough intro.
สมบูรณ์แล้วนะครับ
Let's dig in.
ส่วนวิธีการ Set up Windows เนี่ยสามารถเข้าไป ดูในที่ลิงก์ของเพจได้เลยนะครับว่า
Your region is set to Thailand. Is that right?
การ Set up มีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็จบเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการ Recovery ของ Acer นะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ EP นี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ